ของเจเจ วันนั้นเจเจถามมา เจเจว่าได้ยินเพลงที่เปิ้นดีดซึงที่ลุงจรัญมโนเพชรเปิ้นได้ดีดซึงอ่าที่เปิ้นถามว่าเจเจถามว่าท่านพระครูเปิดเป็นไตเติ้ลรายการมันมีเพลงไงอย่างพ่องอันเพลงที่มันมีเสียงเสียงหอกงัวสนั่นปั่นปืนนั่นน่ะเสียงหอกงัวก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะว่าคือเพลงหยังอ๋อก็เลยจำได้ว่าเป็นเพลงเอื้องพึ่งเอื้องพึ่งจันผาเออแล้วเจเจถามว่าความเป็นมาเป็นไปเอ่ออยากจะเฮิ่มแปะอยากจะเฮิ่มอธิบายว่าเพลงเอื้องพึ่งจันผาเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างใดนี่หรอ <laughs> อาตมาภาพก็จะเอาอ่ากำถามของเจเจมาตอบบัดเดียวเนี้ยก่อนที่จะเปิดสายช่วงสุดท้ายนี่นะช่วงสุดท้ายของอ่ารายการธรรมะยามค่ำนี่นะอาตมาภาพก็จะเอาอ่าสาระน่าฮู้จากเพลงเอื้องพึ่งจันผาว่าความเป็นมาเป็นไปมันเป็นจะได้เอื้องพึ่งจันผาเนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นอ่าหนุ่มดอยสาวดอยอ่าเอื้องพึ่งก็เป็นสาวดอยจันผาก็เป็นบ่าวดอยอ่าเมินเข้าก็เปิ้นไปเอี่ยวหากันเนี่ยก็สมัยก่อนไปเอี่ยวสาวเนาะเอาง่ายๆก็พ่อแม่ก็หานว่าเออจันผานี่เป็นคนดีเป็นบ่าวที่โอ้ขยันขันแข็งเอกะก็เลยฮือแต่งงานแต่งงานกับสาวเอื้องพึ่งเนี่ยพอแต่งงานกับสาวเอื้องพึ่งแล้วตามจารีตประเพณีของเปิ้นก็คือว่าฝ่ายพ่อจายเนี่ยต้องไปหาดอกไม้มาอ่าบ่ฮู้ว่าเปิ้นจะเอามาเนี่ยหยังนะในประเพณีของเปิ้นนะเปิ้นเอามาเนี่ยหยังก็บ่ฮู้เจ้าบ่าวก็คือจันผาเนี่ยก็ไปเอาดอกไม้ขึ้นปีนขึ้นปีนขึ้นอ่าปีนขึ้นบ่าผาปีนขึ้นผาไปเอาดอกไม้แต่ปรากฏว่าตกลงมาอ่าหนุ่มจันผานี่ตกหน้าผาลงมาตาย สาวเอื้องผึ้งเนี่ย ก็เลยโอ้รำพึงรำพันว่าก็หาแต่งงานวันนี้ อ้ายก็มาตาย น้องก็อยู่บ่ได้ละอย่างอี้ล้ำเหลือก็ ก็เลยกระโดดอืม เลยกระโดดหน้าผาตายกู้กัน ก็เลยไปเป็น ดอกเอื้อง อ่าไปเป็นดอกเอื้อง ชื่อว่าดอกเอื้องผึ้งและดอกจันผาเปิ้นจะอยู่กู้กันดอกสอง สองต้นนี่นะ อ่าสองต้นนี้เปิ้นจะไปอยู่เป็นกู้กัน บางคนเอาก้าจันผามาปลูกเนี่ยมันบ่ใหญ่ เพราะว่า เปิ้นจะต้องมีดอกเอื้องผึ้ง เข้าดอกไปกู้กัน อ่าบางคนบ่เข้าใจเอาก้าดอกเอื้องผึ้งมาแล้วบ่เอาจันผามาหรือว่าเอาก้าจันผามาปลูกบ่เอาต้นบ่เอาเอื้องผึ้งมามาปลูก มันขี้บ่ใหญ่เปิ้นว่าต้องเอามาปลูกกู้กัน ดอกนั้นถึงจะใหญ่ นี่คือความที่ที่มาที่ไปของ เอื้องผึ้งกับจันผาว่ามันเป็นอย่างไรเนาะก็เอามาเล่าไปเจี้ยก้อม ให้กับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ฟังกัน อ่าเอาสักเรื่องบ่เนาะ เอาสักเรื่องเนาะ อ่านเรื่องนี้ เปิ้นก็บอกว่า อ่าเปิ้นฮือจื่อเรื่องว่า ตัวดีคนเดียวอ่า เรื่องที่อาตมาตั้งชื่อว่าตัวดีคนเดียวเนี่ยก็มี ตัวประกอบมันก็มีคนป่า ชาวนา บัณฑิต เศรษฐี อ่าเรื่อง คนป่าชาวนาบัณฑิตเศรษฐี เรื่องมันมีอยู่ว่า ในครั้งหนึ่งเนี่ย คนป่า เจ้าคนป่าเนี่ยไปด่าหมา สุมาเนอะเปิ้นบอกว่าไปด่าหมาขี้เหือน <laughs> คนป่าไปด่าหมาขี้เหือน ว่ามึงเนี่ยเดรัจฉาน ตัวกูเป็นคนมานี่นะ คนอ่ากูเป็นคนมานี่ ตัวกูเนี่ยดีเลิศกว่ามึง มึงเนี่ยเป็นเดรัจฉานเป็นสัตว์แล้วยังมาเตื้อเป็นหมาขี้เหือนทำต่างหาก โอ้ยน้ำหน้าอย่างมึงนี่จะ เกิดมามึงจะเกิดมาเนี่ยยังไงหรอเกิดมาเป็นหมาขี้เหือน กูนี่ถึงแม้ว่ากูจะเป็นโคนป่าก็จะเถอะกูก็ยังได้ชื่อเป็นโคนอยู่ดี ไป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 ไกลๆนี่หรอ คนป่าด่าหมาขี้เหือนขึ้นมา ทีนี้คนป่าก็ไปปะชาวนา อ่า ก็ไปปะชาวนา อ่า ชาวนาก็บอกว่าอ่า คนป่าอัปปีเฮ้ย เจ้าน่ะ อยู่ป่าอยู่ดงพงไพร มีก้าขี้คายเหม็นสาบสิ้นดีแล้วเจ้าว่าเจ้าแน่กะ เจ้าปลูกผักได้ก่อ ปลูกข้าวได้ก่อ เลี้ยงสัตว์ได้ก่อ ทำการเกษตรเนี่ยได้ก่อ มันต้องเฮา นี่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 ของเฮาอยู่ดีกินดี เพราะตัวเฮาเนี่ยเป็นเกษตรกร ฮ่า เจ้าว่าบ่เกยอย่างมีก้านุ่งผ้าก็บ่จ้างจะนุ่ง นุ่งก้าใบไม้ เออเตียวก็นุ่งบ่จ้างเสื้อก็นุ่งบ่จ้าง มันต้องค่านี่ ก็มามีค่าสู่จะได้กินข้าวก่อเห็นหรอ ปรากฏว่าบัณฑิตไปได้ยินเข้าใส่ บัณฑิตไปได้ยินเข้าใส่ก็บอกว่า อ๋อเจ้าเกษตรกร เจ้าเจ้าแนะ มันจะเกินไปก็หา อู้อย่างอี้นี่อู้คมกันลูก แล้วเจ้าหูหนังสือก็ อ่านได้ก็ กอไก่ถึงห้องนกฮูกได้ก็ A B C D ได้ก็ อ่า เล่นไลน์ได้ก็เล่นเฟซได้ก็ ข้านี่กะ เป็นบัณฑิต ใบปริญญาข้ามีบ่ฮู้กี่ใบพุ่น ข้าจะเป็นครูก็ได้ จะเป็นหมอก็ได้ แล้วแต่เส้นทางที่ข้า จ่อยกับเจ้านา เจ้านาก็มาหน้าจ่อยกับบัณฑิต บัณฑิต อู้คมเจ้านาอยู่นั่น เศรษฐีก็เลยกึดเศรษฐีก็เลยได้ยินว่าหา เจ้าหนูบัณฑิต เจ้าอย่ามากึดกำแหงนะ เจ้าเป็นบัณฑิตก็จริงอยู่ เงินมีก็ ฮือฮือฮือเงินน่ะมีไหม <laughs> เงินมีก็ เงินบ่มีจะไปไปอู้เถอะบัณฑิตก็ตาม ต้องบ่ใจตานเหมือนขา ข้านี่กะมีเงินนักมีเงินหนา อ่าใจสอยจับใจสบายกว่าแกตั้งเยอะ จะไปมาคุยมาเบ่งนี่เนอะบัณฑิตเนอะ อืม นิทานเรื่องนี้เปิ้นก็บอกว่า บัณฑิตชาวนาคนป่าตี้กล่าวมาทั้งท่านเศรษฐี บ่มีไผจะหันแก่ส่วนรวม มีแต่หันแก่ส่วนตั๋ว แต่ว่ากู้คนเนี่ยหนีบ่ป๊นก็คือความต๋าย ศรัทธาญาติโยม บ่ว่าจะเป๋นหมาขี้เฮื้อน บ่ว่าจะเป๋นคนป่า บ่ว่าจะเป๋นชาวนา บัณฑิตเศรษฐี หนีบ่ป๊น ใผจะอวดใผเก่งอย่างใดก็จ้าง หนีบ่ป๊นก็คือความต๋าย ความต๋ายเต้าอั้นนะ แล้วจะข่มกั๋นไปเยียะหยัง ศรัทธาญาติโยม แล้วจะข่มกั๋นไปเยียะหยัง ข่มไปก็บ่ได้อะหยัง อ่า อันนี้เป๋น เป๋นนิทานก้อม เอามาเล่าหื้อศรัทธาญาติโยมได้ฟังเนาะ <coughs> อ่า แล้วก็กำบ่าเก่า อ่า วันนี้นะ กำบ่าเก่า <coughs> เรื่องนี้เปิ้นก็ เปิ้นเอาเป๋นค่าวฮ่ำไว้เนาะ กำบ่าเก่า กำโบราณนี่นะ เปิ้นเอาเป๋นกำ อ่า เปิ้นเอาเป๋นค่าวฮ่ำมา ตี้เฮาเกยได้ฟังกั๋นนะ อ่า งัวควายจ๊างม้าต๋ายแล้วเหลือหนัง ดูกเขาพวกยังเอาใจ๊ก๋านได้ จะลวงสูดตับปอดเลือดไส้เป๋นอาหารลำอิ่มต๊อง คนเฮาเมื่อต๋ายสหายปี้น้อง ไผบ่ห่วงข้องอาลัย สุดแต่กระดูกพวกเอาขว้างเหียไก๋ กั๋วจักเป๋นภัยผีมาหลอกบ้าน ความหมายของกำนี้เปิ้นบอกว่างัวควายจ๊างม้าต๋ายแล้วเหลือหนัง งัวควายจ๊างม้าเนี่ย ถึงแม้ว่ามันต๋ายไป ก็ยังเหลือหนัง เหลือหนังจะได้ สุมาเนอะ สมัยก่อนเอาหนังควาย หนังควายนี่ มันบ่ได้ขว้างลูก เอาหนังควายนี่ เอามายำ <laughs> เอามาแกงใส่ผักหวานบอนก็ได้ หรือว่าจะเอามาแป๋งเกิบ
แป๋งก๊องก็ได้
เอามาแป๋งเกิบ สมัยก่อนนะ แป๋งเกิบ เปิ้นฮ้องว่า เปิ้นฮ้องว่าซอก อ่า ซอกหนังควาย หรือว่าแป๋งเกิบหนังควาย มันหนา <coughs> ไปย่ำหนาม หนามตึงบ่ปัก เพราะว่ามันหนา อืม แต่มันขี้ขบตี๋นเนอะ สุมาเต๊อะ มันขี้ขบตี๋น อันเนี้ย จะเอามาแป๋งหยังก็ได้ หนังควาย แล้วก็หนังงัวเอามาแปลงหยัง แปลงกอง อ่าเอามาแปลงกอง กองทุกชนิดเนี่ยมาจากหนังงัว อืมถ้าหนังควายบ่ได้มันหนา มันตีบ่ดัง ปาบ ปาบ เออมันแบบมันบ่ตึงซะกำอ่ะ ถ้าเป็นหนังงัวนี่เอาหุ้ม เอาหุ้มกองอ่าเสียงมันจะดัง ลองตีพอตึงตึงตึงเนี่ย ไม่ก็ จ้าง <coughs> หนังจ้างเปิ้นเอาไว้แปลงหยังแปลงค้อนกองวง <laughs> แปลงค้อน ค้อนกองวง กองวงที่เปิ้นตีนุงนุงนั่นนะ อ่ากองวงที่เปิ้นตีนุงนุงน่ะที่เขาเขาจะได้ฟังกับเปิ้นเอาตีนุงนุงน่ะ นางแม่เปิ้นก็มีของเปิ้น <coughs> ตายแล้วก็เหลือหนังดูกเขาพวกยัง อ่ากระดูก ก็เอาไปแป่งปุ๋ยแป่งยามาหัว เขามันเอาแป่งหวีก็ได้ เอาแป่งตูดก็ได้ อ่า เขาควาย เขาควายเอาแป่งตูด เจเจหูจักก็ ตูดหนังควายเออตูดเขาควาย สมัยก่อนเพื่อขายจีน เพื่อขายจีนนี่นะเปิ้น ตัดปลายเลี่ยมมาออกเห็นหรอปลายเขา ควาย เอาแป้งหูหมอกจับปากเขานี่ ก็ไปขายจีนนะเป่า ตูด <laughs> เปิ้นเขาว่าตูด เออ ก็ไปขายจีนเนี่ยต้า เอาละเนอะหมอนั่นเป่าตูดละตูด แต่ก่อนมีแต่นะ ก็ไปขายจีนนี่เป่าตูดแต่สองสามรอบ ตูดก็คือเขาควายนั่นนะมาจากเขาควาย ตังพี่น้องดอยสมัยก่อนเนาะพี่น้องปากกยอเนี่ย เปิ้นจะเอาแป้งกอย เขาควายนี่เปิ้นแป้งกอยเป่า ม้วน เสียงกอยเปิ้นนะ อ่าม้วน เปิ้นว่าพี่น้องพี่น้องปากกยอ เปิ้นเป่าเป่ากอย บัดเดี๋ยวนี้บัดได้ยินละเสียงกอยนะแต่ก่อนนี้ยังยังพอได้ยินพ่องเปิ้นเป่ากอย อ่ามันมีประโยชน์นะเขาก็มีประโยชน์ เอาไปแปลงหวีพ่องแปลงอย่างพ่อง เอาใจกันได้ จะลวงสุดตับปอดเลือดไส้เป็นอาหารลำอิ่มท้อง อ่า ขี้อ่อนมันก็บ่ได้ขว้างเป็นน้ำเพี้ยเนี่ย <laughs> ตับปอดเลือดไส้ ไส้มันก็เอามามากินได้อยู่ หนังมาเอาจีก็ได้ มันได้สปะ ถ้าคนเฮาตายสหายพี่น้องไผ่บ่ห่วงข้องอะไร คนเฮาตายปดโทษไผ่ตึมสนใจละ อ่าเอาใส่ล่องวยๆเอาใส่ล่องแล้วเฮือนก็ยังบ่ฮื้ออยู่ก่อน ลากลงไปไว้ลุ่มปุ่น <laughs> ลากลงไปไว้ลุ่มปุ่น อย่า เอาไปเผาแล้วกัวอ่า แม้แต่กระดูกพวกเอาขว้างเหี่ยไก่กระดูกกระเดี่ยวบ่เหลือ เอาขว้างเอาฝังดิน การบ่ฝังดินก็ เอาแป้งบอกไฟ จีขึ้นไปตึ้งตั้งตึ้งตั้ง บ่ได้หยังถ้าคนเฮาตายบ่ มีหยังเหลือสักอย่างเหลือกระจื้อ อืมเหลือกระจื้อ เนี่ยเปิ้นเปิ้นบอกว่า กลัวจักเป็นภัยผีมาหลอกบ้านกลัวผีทำก่อนนะ นอนเมื่อคืนนี่ได้ยินเสียงอะไรอย่างน้อยก็กลัวละ ได้ยินเสียงอะไรอย่างน้อยก็คือว่ามารนั่นนะ <laughs> อันนะ ที่จะติดตามไป ศรัทธาญาติโยมว่า ฉะนั้นศรัทธาญาติโยม ก็จะไปละไปลืมในการที่จะทำบุญ ในการที่จะเป็นคนดีเนาะ อย่างที่ท่านท่านบิ๊กบอสของเราเพิ่นจังเปิดนะโปรดช่วยรักษาคนดีเอีย เนาะรักษาคนดีเอาไว้ อ่า ศรัทธาญาติโยมจะไป อ่าจะไปละไปลืมเนอะทีนี้ก็ในช่วงของการที่จะทำบุญ สุนทานก็ วันสำคัญของพุทธศาสนาเฮาที่จะมาถึงในวันพุธวันฮือนี่ นะ มาฆปูจา ก็จะไปลืมเนอะศรัทธาญาติโยมก็ปากันไปทำบุญ ใส่บาตรญาติปก ไปเวียนเตียน เพื่อถวายเป็นพุทธปูจาธรรมปูจาสังฆปูจา อืม ปีนี้เจเจอย่าไปเวียนเตียนเด้อเปิ้นว่า <laughs> ก็เวียนเตียนก็วัดเนี่ยก็ให้เวียนเตียนที่ไหนก็ได้รู้ในวัดนี่ลานพระธาตุนี่ก็ได้รู้ เออเวียนสามรอบเนาะ อิติปิโสภะคะวาอย่าว่าคนเดียวไปก็ได้เหรอ เออ หืม โอ้จ้างกันเนาะ อิติปิโสภะคะวาอายะหังชัมมาชัมพุทโธเอีย ก็อย่างจะบ่ได้ก็ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิตู อนุตตโรปุริสะธรรมสารถีสัทธาเทวะมนุชานังพุทโธภะคะวาติเอ้ก็ เออเวลาที่จะไปเวียนเตียนนะน้อยเฮ้ย ตั้งจิตตั้งใจเอาอืม เฮาบอกออกปากก็ได้รู้เวียนเตียนไปเฮาก็นึกถึง สมมติว่าจะเอาสามรอบไม่ก็อิติปิโสไปเหียรอบหนึ่งสวากขาโตไปเหียรอบหนึ่งชุปฏิปันโนไปเหียรอบหนึ่งอีนะ โอ้จำไว้เนอะ เออตุหลุงเฮ้ย ว่าจะเปิดสายบาตานละ เวลาจะหมดละ <laughs> อู้ไปอู้มามันม่วนแต่ อืม มาได้เปิดสายบื้นกันเนอะ สามทุ่มเนาะเฮาก็มาเปิดสายเฮือกันวันนี้ บาตานอ่าช่วง ว่าชั่วโมงนี้บัดได้เปิดสายสักกำเนอะสถาญาติโยม อ่าชั่วโมงของตุปีนัดนี่นะบัดได้เปิดสายสักกำ อ่าอู้ไปอู้มามันเก็บอันนั้นมาใส่อันนั้นเก็บอันนั้นมาใส่นะของ ม่วนไปติ๊กๆเวลาหมดไปเหีย